สวัสดีครับผม Mister Nick นะครับ คลิปนี้ผมจะสอน สาม สูตร Excel ง่ายๆนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ซึ่ง สาม สูตรนี้นะครับจะช่วยให้นักลงทุนนะครับซื้อหุ้นในราคาที่ถูกกว่าราคาที่ควรเป็น คลิปนี้อาจจะเหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ สาม สูตรนี้ที่ผมสอนก็จะเป็นสูตรที่ผมใช้ทุกครั้งในการกรองหุ้น step แรกๆสำหรับข้อมูลที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึง ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์หุ้นตัวนี้กันครับ วันนี้ก็คือหุ้น M หรือ เอ็ม เค Restaurant ซึ่งข้อมูลที่เราใช้จะอยู่ในส่วนของงบการเงินตรงนี้ เราจะใช้ข้อมูลที่เซตให้เรานะครับทั้งหมดนี้ในการคำนวณ ซึ่งเราจะใช้ตัวไหนบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทีละอัน รวมถึงวิธีการใส่ Excel แบบทีละช่องให้นักลงทุนทุกท่านดู ซึ่ง สาม สูตร Excel ที่ผมจะสอนในวันนี้จะเป็น สาม สูตรที่อยู่ในช่องสีเขียวทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ step ที่เป็นระดับสูงขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ในช่องสีแดง ซึ่งเราจะไม่สอนในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการใส่ข้อมูลกัน ข้อมูลที่ผมจะให้ใช้หลักๆนะครับ ก็จะมีทรัพย์สินรวมหนี้สินรวม และก็ส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือช่องนี้ทรัพย์สินสินทรัพย์รวมหนี้สินรวม และส่วนของผู้ถือหุ้น ให้เราใส่ข้อมูลทั้งหมดในนี้นะครับลงใน Excel ที่เรามี ซึ่งผมใส่ไปแล้วนะครับ ในส่วนของปี สองห้าหกห้า เดี๋ยวผมก็จะใส่ในส่วนของปี สองห้าหกห้า เท่านั้น ทรัพย์สินนะครับ เราก็ใส่ช่องนี้ ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของหนี้สิน เราก็ใส่ตรงนี้ แล้วส่วนถัดมาจะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น เราก็ใส่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของกำไรสุทธิ แนะนำให้ใส่ด้วยนะครับ ก็กำไรสุทธิก็คือส่วนช่องนี้ ซึ่งข้อมูลในปีเก่าๆผมใส่ไว้หมดแล้วนะครับ เพื่อลดเวลา คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้สูตร Excel ในการคำนวณว่าหุ้นที่เราซื้อนั้นราคาถูกหรือว่าราคาแพงกันแบบคร่าวๆ มาเริ่มกันที่ราคาหุ้น ราคาหุ้น step แรกที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือใส่ราคาหุ้นย้อนหลังในอดีต รวมถึงปี สองห้าหกห้า เราก็ใส่ราคาหุ้นในปี สองห้าหกห้า อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ให้เราใส่ที่ช่องนี้นะครับ ห้าสิบเอ็ด คราวนี้ช่วงเวลาที่เราซื้อนะครับ ก็คือราคาหุ้นที่เราซื้อ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ ห้าสิบ เราก็ใส่นี้ ห้าสิบ ถ้าเราซื้อ สี่สิบเก้า ใส่ สี่สิบเก้า เราซื้อ หกสิบ เราใส่ หกสิบ ช่องนี้ก็คือส่วนที่เราซื้อ คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าหุ้นที่เราซื้อถูกหรือแพง step แรกง่ายๆ แล้วก็เป็น step ที่ผมใช้ตลอดนะครับ ก็คือสูตร average ให้เราหาค่าเฉลี่ยของราคาหุ้นในอดีต ง่ายๆนะครับ เราก็เอาค่าเฉลี่ย สี่ ปีย้อนหลังนะครับ ตัวนี้ Average นะครับ สี่ ปีตรงนี้นะครับมาคำนวณ เราจะเห็นว่าราคาเฉลี่ย สี่ ปีอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า ถ้าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นในราคาที่ ห้าสิบห้า แบบนี้นะครับ ในส่วนตัวผมจะถือว่าเราซื้อหุ้นในราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงกว่าค่าเฉลี่ย แต่ถ้าสมมุติว่า เอ็ม เค นะครับ หุ้น M ไม่ใช่ เอ็ม เค เอ็ม เค จะเป็นหุ้นอีกตัว ถ้าหุ้น M ตกมาอยู่ที่ สี่สิบแปด ในส่วนตัวผมราคาที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถือว่าเป็นราคาหุ้นที่ค่อนข้างที่จะถูกแล้ว step หนึ่ง ผมบอกเลยว่าง่ายๆแบบนี้แต่ผมใช้ทุกครั้งนะครับในการกรองหุ้น step แรก step ถัดมานะครับหลังจากที่เราได้ราคาหุ้นที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย การซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโดยส่วนตัวผมถือว่าดี แต่ถามว่าเพียงพอไหมบอกเลยว่าไม่เพียงพออย่างรุนแรงนะครับ สิ่งถัดมาที่เราต้องทำนะครับก็คือการวิเคราะห์กำไรสุทธินะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าการลงทุนสายพื้นฐานราคาหุ้นจะไปทิศทางเดียวกับกำไรสุทธิเสมอ มาดูตัวอย่างความสัมพันธ์กันคร่าวๆ ในปี สองห้าหกหนึ่ง สองห้าหกสอง เอ็ม เค มีกำไรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ล้าน ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดห้า นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคราวนี้ในปี สองห้าหกสาม หกสี่ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด เห็นไหมครับ เก้าร้อย ล้าน กำไร หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ราคาจะวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบสอง คราวนี้ธุรกิจฟื้นนะครับ ในปี สองห้าหกห้า มีกำไร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน หุ้น เอ็ม เค นะครับ มีราคาขึ้นไป ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้นนะครับ นักลงทุนสายพื้นฐานต้องรู้ว่ากำไรจะผันผวนไปทางเดียวกับราคาหุ้นเสมอ อันนี้ปรัชญาของการลงทุนสายพื้นฐาน คราวนี้นะครับ สูตรถัดมานะครับ ก็คือสูตรกำไรสุทธิ ผมจะใช้สูตรเดิมเลยก็คือ average นะครับ กำไรสุทธิ สี่ ปีเราจะได้ค่าเฉลี่ยกำไรสุทธิมา ปัจจุบัน เอ็ม เค นะครับ ตามเว็บไซต์เลยมีราคาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท คราวนี้ในส่วนของกำไรนะครับ เราจะใช้ยังไง คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนจะวิเคราะห์ยังไง ถ้าสมมุติว่า เอ็ม เค เราประมาณการว่าฟื้นแล้วนะครับ กำไรอาจจะเท่ากับปีที่แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ก็ใช้แบบนี้เลยก็ได้ ซื้อราคาหุ้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ย กำไรสุทธิมีแนวโน้มมากกว่าค่าเฉลี่ย อันนี้ถือว่าเราอาจจะซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าพื้นฐาน แต่เราไม่รู้สมมติว่าเราประมาณการว่าธุรกิจต้นทุนสูงขาดทุน ถ้าอย่างนี้นะครับ ราคา ห้าสิบเอ็ด บาทอาจจะไม่น่าสนใจก็ได้ หลักการใช้กำไรสุทธิจะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะมองอนาคตยังไง เทียบกับราคาหุ้นที่เราซื้อ คราวนี้เราก็มาดูสูตรสุดท้ายนะครับ การใช้ Excel สำหรับมือใหม่ สูตรที่ผมแนะนำสูตรสุดท้ายนะครับ ก็คืออัตราการจ่ายเงินปันผล เพราะว่านักลงทุนสายพื้นฐานการได้เงินปันผลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ให้เราใส่ค่ายังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับ ในปี สองห้าหกสี่ ให้เรามาที่เว็บไซต์ Set นะครับ แล้วมาที่สิทธิประโยชน์ หลังจากนั้นเลือกคำว่า เอ็กซ์ ดี ให้เราใส่ค่าแต่ละปีไปนะครับ สมมุติว่าปี สองห้าหกห้า อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดแปด ใส่ไปนะครับ ในปี สองห้าหกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า และในช่องสุดท้ายนะครับ เราอาจจะใส่เงินปันผลที่กำลังจะเกิดในปี สองห้าหกหก ก็ได้นะครับ ศูนย์จุดเก้า คราวนี้นะครับก็อธิบายปรัชญาเกี่ยวกับ เอ็กซ์ ดี เงินปันผล โดยทั่วไปนะครับอัตราการจ่ายเงินปันผลจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับกำไรสุทธิกำไรสุทธิมากจ่ายมากกำไรสุทธิน้อยจ่ายน้อย คราวนี้สูตรในการใช้อัตราการจ่ายเงินปันผลนะครับอันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้แล้วก็ชอบมากแล้วก็หนึ่งในสูตรที่ชอบมากที่สุด ให้เราเอา เอ็กซ์ ดี นะครับตั้งหารด้วยราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับเราใส่ เอฟ สี่ ก็ได้ตรงนี้นะครับกด เอฟ สี่ เป็น sharp เลย fix แล้วก็เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ สักสองช่องนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเราซื้อหุ้นในราคา ห้าสิบเอ็ด บาท เอ็กซ์ ดี ด้วย สองจุดหก ด้วยกำไรสุทธิประมาณนี้ เราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ Copy แล้วก็ Paste ไป เราจะเห็นว่าอัตราการจ่ายเงินปันผลจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีต แล้วสูตรนี้ใช้ยังไง สูตรนี้จะคล้ายๆกับกำไรสุทธินะครับ ก็คือเป็นความชอบของบุคคล ถ้าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นในราคา ห้าสิบเอ็ด บาท จะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลในอดีตจะเป็นแบบนี้ เราชอบเรทนี้ไหม ถ้าชอบเราก็ซื้อ ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ เจ็ดสิบ บาทติดดอยอย่างนี้ อัตราการจ่ายเงินปันผลก็ต่ำ เราก็อาจจะมองว่าหุ้นตัวนี้แพง เราไม่ชอบเรทนี้ แต่ถ้าเราซื้อในราคา สี่สิบห้า บาทอย่างเงี้ยครับ หรือ สี่สิบแปด บาท แล้วกำไรสุทธิกลับมาเหมือนในอดีต เหมือน สองจุดหก นะครับ หรือ สองจุดห้า ก็ได้ อัตราการจ่ายเงินปันผลในอนาคตอาจจะเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับก็มีไว้เพื่อวิเคราะห์อัตราการจ่ายเงินปันผลแล้วเรารับในเรทที่จะเกิดขึ้นหรือเรทในอดีตได้ไหมนะครับ ก็จะเป็นความชอบของบุคคลสำหรับสูตรตัวนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสรุปสั้นๆนะครับ ในการดูว่าหุ้นถูกหรือหุ้นแพง อันแรกให้ซื้อหุ้นต่ำกว่าราคาเฉลี่ยถ้าเป็นไปได้ สองนะครับหุ้นจะต้องมีกำไรแล้วก็น่าสนใจด้วยกำไร สามนะครับอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ในเรทที่เราชอบ อันนี้ก็เป็น สาม สูตรนะครับที่ช่วยให้นักลงทุนมือใหม่อย่างน้อยก็มีโอกาสติดดอยน้อยลง แต่ถามว่าอัตราการติดดอยยังมีอยู่ไหม การลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงนะครับ การใช้สูตรแค่นี้นะครับก็ยังไม่สามารถเลี่ยงการติดดอยได้ คลิปนี้ผม mr.nick ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้